สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วครับ ทางช่องน้อยๆ ครับ ช่อง Tah Tanapong ครับผม วันนี้เป็นคลิปปลากัด EP ที่ 2 ครับ จะพามาเพาะแหมสองกู้ครับ นี่ หนึ่งกู้ สองกู้ครับผม เพราะว่าคลิปแรกผมเกยเพาะไปละสองกู้ครับผม คืนนี้จะพาไปผ่อผลงานครับผม อันนี้เป็นฮาฟมูนสีน้ำเงินครับ นี่ ตัวเมียออกสีส้มๆ ครับผม ไข่แน่นแล้วครับเนี่ย ตัวน้อยแต่ไข่แน่นครับ ส่วนตัวนี้เป็นแบล็คคาวเทลครับ หางยาวๆ ครับ สีดำเนาะ นี่แม่พันธุ์มัน <laughs> เป็นปลากัดหม้อธรรมดาครับผม เดี๋ยวจะทดลองเพาะครับ ว่าจะได้ผลก่อเนาะ โอเค รอติดตามครับ 5 โมงแลงครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เวลา 5 โมงแลงแล้วครับผม ได้เวลาเพาะปลากัดครับผม เป็น EP ที่ 2 ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้อยๆ ด้วยครับผม มือใหม่สำหรับเพาะปลากัดครับผม นี่เลยครับผม พื้นที่สำหรับเพาะปลากัดครับผม วันนี้เป็นลังโฟมเหมือนเดิมครับผม ลังโฟมเพาะสองกู้ครับผม ไป พอ พร้อมละ มา จัดไปครับผม นี่ครับ พื้นที่ในการเพาะปลากัดครับ สำหรับคนอยู่คอนโดเนาะ นี่ครับผม ลังโฟมตึงนั้น วันนี้จะเพาะถังนี้ครับผม ลังนี่ แล้วก็ลังนี่ครับผม สองลัง สองกู้ อันนี้อย่างนี้ โอ้ อันนี้เป็นพืชน้ำครับ พืชน้ำ แต่ลังปุ้นผมเพาะไว้ EP แรกครับผม เดี๋ยวคืนนี้พามาเปิดครับ มาลุ้นครับผม มาเพาะลังนี้ก่อน ง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์เรามือใหม่ ผมก็เตรียมน้ำไว้แล้วครับผม เตรียมน้ำครับ ไอ้นี่ พักน้ำไว้ 1 คืนแล้วครับผม 1 คืน นี่ เตรียมเรียบร้อยครับผม ไว้ใส่ตัวเมียครับ พืชน้ำก็ใส่ประมาณนี้ปอครับนี่ นี่อย่างปลม นี่ครับผม พืชน้ำก็จะมีไอ้พลูด่าง อันนี้เป็นใบตองแห้งครับผม ใบตองแห้ง อันนี้เป็นสาหร่าย ใส่ไปหน่อยหนึ่ง โอเค มา หันก่อน เห็นบ่ เดี๋ยว ใส่ใบหูกวางไปครับผม เนี่ย ใส่ไปประมาณนี้ครับผม บางคนเขายังไม่ใส่เลยครับผม อันนี้คือแม่พันธุ์นะ ไข่เต็มต๊องเลยครับนี่ ไข่หรือว่ามันอ้วน เอาแม่พันธุ์ใส่ลงไปครับนี่ จากนั้นเอาป้อพันธุ์งามๆ ลงไปครับ นี่แบล็คคาวเทล ใส่ลงไปครับผม นี่ ก็แค่นี้ครับผม เพาะปลากัดครับ ขอมันรัดกั๋นก็พอเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณ 6 โมงแลง เดี๋ยวมาเปิดผ่อว่าตั๋วผู้มันจะก่อหวอดก่อครับผม ลืมอย่างนึ่งครับ ลืมใบหูกวาง ใบหูกวางแห้ง ใส่ไปครับผม ใบตองมันใหญ่ ผมใส่ละ เอาออกครับผม ใส่ใบหูกวางแห้งเอา โอ้ ครับผม ครับ แม่พันธุ์อยู่ตังใน ป้อพันธุ์อยู่ตังนอกครับผม จากนั้นเฮาก็ปิดฝาไว้ครับเนี่ย ปิดไว้ เสร็จไปหนึ่งกู้ครับผม คู่ต่อไป เดี๋ยวเก็บก่อน นี่ก็เตรียมพร้อมแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวกำครับผม ถ่ายมือเดียวครับ ใบหูกวางหน้อยนึ่ง ใส่ไป ครับ ใบตอง ใบตอง สาหร่าย ใบหูกวางแห้ง เหมือนเดิมครับ เพื่อป๋าจะมาก่อหวอดได้ง่ายครับผม ใส่ลงไปครับ นี่แม่พันธุ์ จากนั้นป้อพันธุ์หล่อๆ ใส่ลงไปครับผม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นเดี๋ยวมาเปิดหื้อผ่อครับผม ว่าตั๋วผู้มันจะก่อหวอดก่อ กู้นี้เกยเอาลงละครั้งนึ่งบ่ได้ผลครับผม อันนี้รอบสองละ ถ้าบ่ได้ผลเดี๋ยวผมเปลี่ยนคู่ครับผม อ่ะ ปิดฝาไว้ เนี่ย แค่เนี้ยเสร็จเรียบร้อยครับผม เพาะปลากัด อันนี้ตี้ผมเพาะเป๋น EP แรกครับผมนี่ หลังนี่ครับผม เดี๋ยวนี่ ได้หนึ่ง สอง สามครับ มันได้ไข่ไปเรียบร้อยครับผม แต่เดี๋ยวคืนนี้ประมาณ 2 ทุ่ม แล้วมืดๆ ครับผม เดี๋ยวมาเปิดหื้อผ่อว่าจะได้ลูกป๋านักขนาดไหนครับผม รอติดต๋ามครับผม มันตึงได้ผลเนาะ มาครับผม จะปามาผ่อปลากัดตี้ผมเพาะทิ้งไว้ครับผม EP แรกครับ ถังนี่ผมเพาะไว้ในห้องน้ำเนาะ มืดแล้ว เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนครับผม ครับ ต๋อนนี้มันเป๋นตั๋วละ ลูกป๋าตั๋วน้อยขนาดครับผม เดี๋ยวผมเคาะผ่อเดี๋ยว โอ้ หันก่อ เนี่ย เนี่ย หันละ เดี๋ยวซูมก่อนครับผม นี่ครับ ลูกป๋าครับผม หันเนาะ นี่ คอกนี่ โอ้โห หลายอยู่ครับผม เดี๋ยวผมเคาะก่อน ต๋อนนี้ได้ 3 วันแล้ว หันหัวป้อป๋าก่อน นี่ นี่คือหน้าต๋าลูกป๋าครับ นี่ เป๋นไอ้ซุปเปอร์ไวท์ครับผม นี่ครับ นี่ลูกป๋า ได้ 3 วันครับผม ประมาณ 5 วันเดี๋ยวผมหื้ออาหารมื้อแรกครับผม นี่ โอ้โห เยอะแยะเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ อยู่ข้างบ่อ อยู่ข้างหลังโฟมเลยครับ นี่ นี่ว่ายน้ำแข็งแรงแล้วครับผม นี่ครับ เยอะแยะเลยครับผม เพาะครั้งแรกครับผม นี่ครับ ต้องลุ้นว่าต้องรอดครับผม นี่เวลาเฮาผ่อไก๋ๆ บ่หันครับผม เนี่ย ดูไก๋ๆ ไม่เห็นครับผม มันตั๋วน้อยเกิน เฮาต้องซูมครับผม นี่ โอ้ เพียบเลยครับผม ป้อป๋าอยู่ปุ้นเด้อ ป้อป๋า นี่ ป้อป๋า นี่ ป้อป๋าอยู่พี้เด้อ ซุปเปอร์ไวท์ โอ้โห ดูแลลูก ลูกหลายเด้อ นี่ครับผม ลูกป๋า คอกนี่เพียบเลยครับผม นี่ครับ หน้าตาลูกปลา ลูกปลากัดครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมพาไปผ่อแหมคอกนึ่งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมพามาผ่อคอกตี้สองครับผม เป๋นเรดดราก้อนเนาะ นี่ครับ ได้ 3 วันเหมือนกั๋นครับ มาผ่อว่าจะมีลูกป๋านักขนาดไหน โอ้โห ระยิบระยับเลยครับผม หันก่อ เห็นไหมครับผม นี่คือหน้าตาลูกปลา นี่ครับ เพาะครั้งแรกครับผม ขาวๆ น้อยๆ นั่นคือลูกป๋าครับผม ว่ายน้ำละ เดี๋ยวผมซูมมันเนาะ เดี๋ยวเอาซูมผ่อ นี่ครับผม ลูกป๋า นี่ นี่ครับผม นี่ เพียบเลยครับผม ป้อป๋ากำลังดูแลอยู่ครับ นี่ครับ โอ้โห เยอะแยะครับผม เป็นร้อย 200 ครับผม นี่ ฝั่งพี้ก็มีครับ ฝั่งนี้ก็มี เดี๋ยวประมาณ 3 วัน เดี๋ยวผมมาหื้ออาหารครั้งแรกครับผม ตอนนี้ได้ 3 วันอยู่ นี่ โอ้ เยอะมาก นี่ครับ นี่ กล้องมันโฟกัสครับผม โอ้ เยอะมากครับผม โอเคครับผม EP แรกเนาะ ประสบความสำเร็จครับ ถังนี้ครับผม คอกนี่เนาะ สองคอกครับผม ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวป้อป๋ามันจะกิ๋นลูกหมดครับผม ปิดไว้ครับผม นี่ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมะรืนมาลุ้นไอ้ตี้ผมเพาะวันนี้ครับผมนี่ ครับผม ครับ สำหรับมือใหม่ครับผม ได้ผลครับผม แต่ยังบ่ฮู้เลยว่าจะ เวลาเฮาเลี้ยงหื้อมันใหญ่อะ จะรอดสักกี่ตั๋วครับผม ต้องรอลุ้นครับผม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตวยครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์ช่อง Tah Tanapong ตวยเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ